เมื่อคุณสงสัยในแผนการของพระเจ้า โดย คิว แจ็กสัน ต้นฉบับภาษาอังกฤษจาก วาย เอ็ม ไอ ฉันคิดว่าตัวเองเป็นคนที่ตัดสินใจอย่างรอบคอบ ฉันพยายามนึกถึงทุกปัจจัย ทุกผลลัพธ์ และใช้เวลานานมากกว่าจะตัดสินใจอะไรสักอย่างเสมอ อย่างกับว่าการใช้เวลามากๆนี้จะช่วยให้เกิดการตัดสินใจที่ดีขึ้น แน่นอนว่าฉันไม่ได้มีปัญหากับความไม่รอบคอบ แต่ปัญหาของฉันก็คือ ถึงแม้จะพยายามแค่ไหน ฉันก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจได้ดี และไม่มั่นใจด้วยว่าจะมีใครบนโลกที่ทำแบบนั้นได้ เพราะท้ายที่สุดแล้ว เราต่างก็ไม่สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ของทุกการตัดสินใจได้ เราไม่สามารถคาดเดาสถานการณ์ในอนาคตได้เลย และเราไม่สามารถรู้หนทางที่ดีที่สุดในการเตรียมความพร้อมสำหรับโอกาสที่จะมาถึงอย่างไม่คาดคิดด้วย ฉันเผชิญหน้ากับความจริงนี้ตอนเรียนมหาวิทยาลัยปีที่สาม เมื่อพบว่าตัวเองทนทุกข์ทรมานกับการตัดสินใจที่ยากลำบาก ความตั้งใจที่จะศึกษาเรื่องการเมืองการปกครองเปรียบเทียบ Comparative Politics ของฉัน ทำให้ตัวเองได้มีโอกาสลงสมัครฝึกงานช่วงภาคฤดูร้อนที่สำนักงานตัวแทนของรัฐในกรุงวอชิงตันดีซี หลังจากที่สัมภาษณ์ไปแล้ว ฉันกรอกข้อมูลการสมัครและเขียนเรียงความส่งไป กระทั่งไม่กี่เดือนก่อนปิดภาคเรียน ฉันก็ได้รับการตอบรับจากทางสำนักงาน ที่ไม่เพียงแค่เสนอตำแหน่งพนักงานฝึกงานให้ แต่ยังได้รับเงินสนับสนุนอีกด้วย นับว่าเป็นเรื่องที่แปลกใจ เพราะการฝึกงานส่วนใหญ่ในกรุงวอชิงตันดีซีนั้น มักจะไม่ได้รับเงินสนับสนุน ซึ่งเหตุผลหลักที่ฉันได้รับเงินสนับสนุนก็คือ ฉันเคยได้ทุนเรียนดีมาก่อน และทางแผนกที่ฉันสมัครไปก็รับทราบ และยอมรับในความตั้งใจนี้ นี่จึงเป็นที่มาของการได้รับเงินสนับสนุนในครั้งนี้ ทุกอย่างดำเนินไปอย่างรวดเร็วสำหรับโอกาสที่จะสะสมผลงานและความมีเกียรติ แต่ในขณะเดียวกัน ฉันเองกลับสั่นคลอนกับความรู้สึกไม่แน่นอนเรื่องการฝึกงานในครั้งนี้ และเลือกที่จะตอบสนองโดยการอธิษฐานอย่างจริงจังเกี่ยวกับการตัดสินใจในครั้งนี้ ระหว่างที่ฉันอธิษฐาน ฉันก็พบว่าตัวเองอยากได้งานใกล้ๆมหาวิทยาลัยที่เรียนอยู่ เพื่อจะได้อยู่บ้านในช่วงฤดูร้อน แทนที่จะต้องไปใช้ชีวิตไกลถึง เจ็ดร้อย ไมล์ในกรุงวอชิงตันดีซี การตัดสินใจของฉันในครั้งนี้ไม่สมเหตุสมผลเอาซะเลย ฉันเปรียบเทียบข้อดีและข้อเสียเหตุผลต่างๆ ท้ายที่สุดแล้ว ทุกคำตอบก็ชี้ไปยังการฝึกงานในกรุงวอชิงตันดีซี ส่วนหนึ่งเพราะมันเป็นโอกาสที่ยากที่จะได้ทำงานในตัวแทนภาครัฐ แน่นอนว่าฉันจะได้ประสบการณ์มากมายในสาขาที่ฉันกำลังศึกษา และเป็นโอกาสที่ดีที่จะได้เป็นแสงสว่างในศูนย์กลางเมืองของประเทศ ฉันคิดไปถึงขั้นย้ายไปอยู่ที่กรุงวอชิงตันดีซีหลังจากเรียนจบปริญญา ซึ่งมันจะทำให้ฉันมีโอกาสได้สร้างความสัมพันธ์ที่อาจช่วยให้ฉันได้งานทันทีหลังจากเรียนจบการศึกษา อย่างไรก็ตาม ยิ่งฉันอธิษฐานเกี่ยวกับการตัดสินใจมากเท่าไหร่ ฉันก็ยิ่งรู้สึกสบายใจมากขึ้นกับการเลือกที่จะอยู่ที่บ้านเกิด กลับกัน ฉันยิ่งรู้สึกไม่สบายใจมากขึ้นเกี่ยวกับการฝึกงานที่กรุงวอชิงตันดีซี ในที่สุด ฉันก็รู้ว่าฉันต้องเลือกอะไร ดังนั้นหลังจากการต่อสู้และอธิษฐานเป็นเวลาหลายสัปดาห์ ฉันก็แจ้งทางสำนักงานและคณะกรรมการทุนการศึกษาของฉันว่า ฉันคงไม่รับข้อเสนอของพวกเขา อันที่จริง ฉันรู้สึกโล่งใจมาก แต่กลับต้องอึดอัดเมื่อตอบคำถามของคนรอบข้างได้แค่ว่า ฉันอธิษฐานเรื่องนี้แล้ว และรู้สึกว่าการไปฝึกงานที่วอชิงตันดีซีเนี่ยมันไม่ใช่ ถึงแม้ว่าเพื่อนคริสเตียนที่สนิท สองสาม คนจะเข้าใจในการตัดสินใจของฉัน แต่คำตอบธรรมดาธรรมดานี้ก็ยังคงทำให้คนส่วนใหญ่มีคำถามอยู่ดี ในอีกห้าปีถัดมาจนตอนนี้ ฉันเห็นว่าการใช้ชีวิตในช่วงฤดูร้อนที่บ้านเกิด ทำให้มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กับเพื่อนๆ โดยภายหลังฉันได้แต่งงานกับเพื่อนที่ดีที่สุดคนหนึ่ง และยังสามารถเห็นได้อีกว่า ในขณะที่ฉันมอบแผนการเรื่องการศึกษาการเมืองเปรียบเทียบนี้ให้กับพระเจ้า พระเจ้าได้เปลี่ยนแปลงเส้นทางและแรงบันดาลใจในอาชีพของฉันไปโดยสิ้นเชิง พระองค์วางเส้นทางการทำงานของฉันใหม่ อย่างที่ฉันไม่สามารถคาดการณ์ไว้ก่อน หรือเตรียมความพร้อมล่วงหน้าได้เลย เราไม่สามารถหาคำอธิบาย หรือเหตุผลได้เสมอว่าทำไมพระเจ้าถึงนำให้เรามาทางนี้ บางครั้งอาจจะใช้เวลาถึงครึ่งชีวิตกว่าเราจะเข้าใจ หรือท้ายที่สุดแล้ว เราอาจจะไม่รู้คำตอบเลยก็เป็นได้ จนมาถึงตอนนี้ พอมองย้อนกลับไป ฉันก็คิดว่าฉันเห็นแล้วว่าพระเจ้าทำอะไรในตอนนั้น และฉันดีใจที่พวกเราดำเนินตามแผนงานของพระองค์ แทนที่จะเป็นแผนการของตัวเอง ฉันยึดมั่นจากสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ และคอยย้ำเตือนตัวเองว่า ความยิ่งใหญ่ รอบรู้ และยอดเยี่ยมของพระเจ้านั้น ไม่ได้ถูกจำกัดจากตรรกะและความคิดของมนุษย์ ช่วงเวลาแห่งความชัดเจนเหล่านี้ สอนให้ฉันมอบแผนการทั้งหลายไว้กับพระเจ้า ผู้ทรงมีความคิดและแผนการที่สูงส่งกว่าความเข้าใจของตัวฉันเอง สุภาษิตบทที่สามข้อห้าถึงหก และอิสยาห์บทที่ห้าสิบห้าข้อแปดถึงเก้า มากกว่าที่จะยึดถือความเข้าใจของตัวเอง และสิ่งที่โลกนี้บอกว่าดี ฉันรู้สึกขอบคุณที่ในฤดูร้อนปีนั้น ตัวเองไม่ได้จบลงที่กรุงวอชิงตันดีซี เพราะมันจะทำให้ฉันออกห่างจากเส้นทางอนาคตอันสวยงามที่พระเจ้าได้วางแผนไว้สำหรับชีวิตแต่งงานของฉัน และงานของฉันในขณะนี้ ฉันรู้สึกสบายใจที่ได้รู้ว่า พระเจ้าคู่ควรกับความไว้วางใจ แม้พระองค์จะทรงนำฉันไปในทางที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ หรือทำให้สับสนบ้างในบางครั้ง พระเจ้าเป็นนักประพันธ์ที่สมบูรณ์แบบ ฮีบรูที่สิบสองข้อสอง และนั่นหมายความว่า พระองค์รู้ทุกตอนของจุดเปลี่ยนในชีวิต ความท้าทายทุกอย่างที่เราจะต้องเผชิญ และทุกข้อผิดพลาดที่ฉันจะทำ ฉันสามารถขอคำแนะนำจากพระองค์ได้เสมอ และเลือกที่จะวางใจในพระองค์ก่อนจะเชื่อตัวเอง หรือสิ่งที่โลกบอกว่าดี เพื่อให้พระองค์กำชับ และประพันธ์เรื่องราวในชีวิตของฉันต่อไป